ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน QR code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
2 พฤศจิกายน 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ตลาดเซ็ตแกว่งกรอบแคบนะครับมูลค่าการซื้อขายเบาบางจับตาการประชุมเฟด น่าจะเป็นประมาณตีหนึ่งของคืนนี้นะครับ
<coughs> โอเคค่ะ
ครับแล้วก็ติดลบ 1.87 ครับอยู่ที่ 1379.96 มูลค่าการซื้อขาย 3.8 หมื่นล้านบาทแรงซื้อจากกลุ่มอิเล็กการเงินปิโตแรงขายมาจากกลุ่ม ICT อสังหาประกันค้าปลีกแล้วก็วัสดุก่อสร้างครับ
โอเค ต่างชาติขายออก 700 ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 500 ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก 23 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 100 ล้านบาทค่ะ
แนวรับจะเป็น 1366 ที่เดิมเนาะ
ใช่
.18 ครับแนวต้านก็เป็นที่เดิมครับ 1416.51 ครับ ตัวที่1นะ
ตัวที่หนึ่งเลย
YGG
YGG ราคา 7 บาท 60 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ
พ่อดูมันออกทรงลังเลอะ ใช่ไหม
ใช่
ทรงลังเลไซเวย์อยู่โซนบนนะครับก็จะ rebound ก็ไม่รีนะครับ ก็น่าสนใจว่าจะออกยังไงเพราะว่ามี volume ทยอยเข้าเก็บเป็น time frame day นะครับนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จุดต่ำสุดในรอบนี้จะเป็น 6 บาทไม่หลุดเนี่ยไม่หลุด 2 ครั้งก็คือ 6 บาท 7 บาท 7 บาทตรงนี้นะครับลงไส้นี้นะครับ
อ่ะโอเค
7 บาทไม่หลุดนะครับแล้วก็มี volume เข้าด้วยต้องไปรอเบรก8
ค่ะ
บาทให้ได้ก่อน
อ่ะ โอเค
ถ้าเบรก 8 บาทได้นี่ก็น่าสนใจแล้วแหละครับ
ค่ะ
จุด time frame 15 นาทีครับไม่มีอะไรก็เหมือนจะปิดโดดด้วยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปปิดโดดที่7บาท60มี volume ทยอยเข้าเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างซิ่งนะครับถ้าใครไม่นั่นก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ซิ่งพอ
โอเค YGG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 31 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 7 บาท 45 สตางค์ แนวต้าน 7 บาท 75 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 8 บาทถ้วนค่ะ
เปิดที่7บาท40แล้วก็ไปปิดที่7บาท60นะครับไปรอลุ้นเบรก EMA 200 ที่7บาท76สตางค์ครับ แล้วก็ RSI อยู่ที่ 59.48 นะครับสำหรับสาย RSI volume ซื้อเข้า 2 ล้านขายออก 1 ล้านครับ ATC 8 แสนครับถ้าดูแบบนี้ก็จะเป็น sideway up เนาะไปรอลุ้นเบรก
ค่ะ 8 บาท
7 บาท7บาท76จุดแรกก่อน
อ่ะ โอเค
ในเส้น EMA 200 แล้วก็ไปลุ้นอีกทีที่8บาทถ้า8บาทจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
โอเคค่ะ ส่วนงบของ YGG มีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไปนะครับ
ตัวต่อไปเลย
อีชัน
<laughs> อีเชนอีกแล้ว
อีซันครับจริงๆติดสแกนเรามาเรื่อยๆนะ
อีชั่น ใช่ใช่
เป็นหุ้น run trend แล้วก็ทรง rebound ถ้าไปดู time frame week ของเขาจะเห็นว่าเขาลงมาต่ำสุดที่1บาท17 แล้วตอนนี้ก็
อืม
rebound แล้วก็ย่อพักมาตาม wave แต่ว่าก็ยังเป็นทรงยก low อยู่
อืมค่ะ
นะครับ time frame day ก็ มี banker เข้านะในช่วงวันที่
อื ม
5 ตุลาแล้วก็
อ่ะโอเคค่ะ
ทำให้เขา ดีดกลับขึ้นไปนะครับ
โอเค
จุดต่ำสุดก็จะเป็น1บาท22นะครับ เป็นไส้นี้นะครับ1บาท22ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเบรก ตอนนี้1บาท35เนาะ จุดเบรกแรกจะเป็น1บาท44ถ้าเบรก1บาท44ได้ก็คนดอยอยู่ตรงนั้นเยอะ
โอเค <laughs>
ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับ time frame 15 นาทีครับ ก็ขึ้นไปปิดโดดเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มีเทขายท้ายตลาดแล้วก็มี volume เข้า 30 นาทีแรก 30 นาทีท้าย
ท้าย
ครับ
อ่ะ อีซันราคา1บาท35สตางค์บวก5สตางค์ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสีอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท28สตางค์แนวต้าน1บาท39สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท44 สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวเขาจำหน่ายสีเหรอ
ใช่
เอาเลยเพราะนึกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลิตรถ EV
อืมเป็นว่าสีพ่นรถอะอะไรประมาณแนวแนวนั้นอะ
ประมาณนี้ครับโอเค เปิดที่1บาท31ปิดที่1บาท35นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยืนเหนือเส้น EMA 200 แล้วที่1บาท30นะ EMA
อืมค่ะ
200 ก็ขึ้นไปปิดที่1บาท35ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ RSI อยู่ที่ 57.46 แล้วก็ volume ซื้อเข้า 2.4 ล้าน ขายออก 2.1 ล้าน ATC 200,000 ถ้าแบบนี้ก็คือพยายามจะ ดันตัวกลับเป็น rebound นะครับจะมีจุด
อืม ค่ะ
rebound ของเขาอยู่ พูดเลยค่ะ
อยู่ท่าแหละ เส้นแดงไหม1บาทสี่
1.44 ไงที่พ่อบอก
อ่ะโอเค อีซัน งบของเขามีกำไรค่ะ
ครับ
ตัวต่อไปเลย
ต่อไปก็คือ S cap
ตัวนี้ก็จะสแกน
บ่อยแล้วก็ลุ้นกลับตัวนะครับแต่ว่าจะ
บ่อย ค่ะ
วันนี้ทิ้งไม่สวยวันนี้ลงมาไม่สวย
อืม ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็นตรงนี้ครับ3บาท40นะ
โอเค
แล้วก็ขึ้นแท่งขึ้นมาลุ้นไปต่อก็ต้องเบรก3บาท
86
86 ก่อน
อ่ะ
ต้องเบรก3บาท86ถึงจะไปต่อได้นะครับสำหรับ S cap มี
ได้แล้ว แล้วเส้นแดงเท่าไหร่
big มี banker ด้วยนะเนี่ย
อ่ะใช่ค่ะมีแบงเกอร์ด้วย
4 บาท8สตางค์
โอเค
ครับ
15เลย
Time frame 15 นาที อันนี้มีเห็นไหมมี banker เข้า
อ่าใช่ค่ะ
ต้องไปดูว่า big เป็น
เท่าไหร่
big lot เท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ S-Cap ราคา 3 บาท 62 สตางค์ บวก 6 สตางค์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ 3 บาท 52 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 76 สตางค์ค่ะ
เปิดที่3.40 บาทแล้วก็ปิดที่3.62 บาทก็คือบวก22สตางค์เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรอลุ้นเบรก EMA 200ครับ4บาทอุ้ยไม่ใช่ ไปรอลุ้นขึ้น4บาทจุดแรกก่อน
อ่ะโอเคค่ะ
ลุ้นขึ้น4บาทก่อน RSI อยู่ที่ 39.30 ก็คือเป็นลุ้น rebound นะครับตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็จุดที่น่าสนใจของอะไรนะ
S cap S cap
S-Cap ก็คือมี ATC เข้าท้ายตลาดนะครับ77ล้าน
อ่ะโอเค
ตรงนี้นะครับ
แล้วก็เขามี Big Lot เข้าจำนวน 280 ล้านบาท แล้วก็งบมีกำไรด้วย
ก็เป็นอันเดียวกันนี่แหละ โอเค
อืมใช่ ตัวต่อไป
ต่อไปครับ next
Next ราคา
โอ้โห
8 บาท 95 สตางค์ บวก 25 สตางค์ค่ะ
อันนี้ก็นะ
อันนี้จุดโลไหม
นี่ลงสุดหรือยังนี่ลูก จุดต่ำสุดจะเป็น8.70 บาทนะครับตัวนี้ก็ขึ้นแท่งเหมือนจะกลับตัวแล้วก็มีข่าวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ข่าวเกี่ยวกับรถ EV นะครับที่ ที่ออกข่าวไม่ใช่อัดที่ออกข่าวมานะครับ ลุ้น rebound ที่10บาท
อืม โอเคค่ะ
นะ time frame 15 นาทีครับ ก็ไม่มีอะไร
อืม
พยายาม sideway ยืนระยะตรงนี้ให้ได้นะครับ มาพูดเลยลูก
Next เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 62 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 9 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 9 บาท 35 สตางค์ค่ะ
เปิดที่8.75 บาทแล้วก็ปิดที่8.95 บาทนะครับก็คือบวก20สตางค์เนาะ
ค่ะ
ไปรอกลับจุดแรกก่อนนะครับ EMA 89ครับ11บาท 11.34 ที่พ่อพูดไว้ก็คือ10บาทใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่
มันต้องผ่าน10บาทก่อน
โอเค
RSI อยู่ที่ 31.18 แล้วก็วอลลุ่มซื้อเข้า3ล้าน3แล้วก็ขายออก3ล้านถ้วน
อ่ะโอเค
ตัวนี้ก็มองแบบนี้ก็น่าจะไซเวย์ซึมเพื่อไม่ให้หลุดมากไปกว่านี้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าขึ้นแท่งกลับแค่นั้นเอง
โอเค
นะครับ
เขามีข่าว
อ๋อเขามีข่าวเหรอครับ
เขามีข่าวร่วมกับ WA แล้วก็ EA บอกว่า
เป็นหุ้นกลุ่มเดียวกันก็คือเป็นหุ้นผลิตรถ EV
EV อ่ะ บอกว่าจ่อเคาะมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้า 3.5 อุดหนุนกลุ่มรถยนต์ ก็คือมันจะเป็นแบบว่าอุดหนุนเกี่ยวกับรถ EV นั่นแหละก็ภาพรวมรวมๆทั้งหมด
อ่า ครับ
ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ แล้วก็งบของนิกมีกำไรค่ะ
มีกำไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปดูพ่อขอไปดู time frame week เขานิดนึงว่าเขาน่าสนใจ
อ่ะ
นะครับ
อืม
มี NVDR เข้าเก็บอยู่28 26 ล้านถ้ามองแบบนี้ก็ถือว่า
ยังลงไม่สุดไหม
ยังลงไม่สุดยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ
โอเค
ครับ
ตัวต่อไปเลย
มันมีสัญญาณใช่ไหม
มันมีข่าว
อ๋อมันมีข่าวโอเคครับตัวสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าตัว NEX อีกนะเพราะว่า NEX มันยังมีปันผลใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> ก็คือ CMO
CMO ราคา71สตางค์บวก17สตางค์ค่ะ
น่าจะเป็นหุ้นชน selling ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเขาติดสแกนเราวันที่30พฤศจิเอ้ย30
โอเค ตุลา
ตุลาอ่า
แล้วก็ยัง น่าสนใจอยู่
ใช่ค่ะ
เราเห็นมีสัญญาณแล้วแหละแล้วก็แจ้งคณะเราไปแล้วในกลุ่มไลน์เรานะครับ
<laughs> ค่ะ
จุดต่ำสุดของเขาจะเป็นมันเป็นฟลอร์ใช่ไหม51สตางค์ครับแล้วตอนนี้ก็ตีกลับไปแล้ว20สตางค์ก็คืออยู่ที่71สตางค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไปลุ้นกลับแถวแถว1บาทก่อนจุดแรกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาติดยศอยู่3ตัวเลยนะ
ใช่
ติดยศก็คือเครื่องหมาย อะไรนะ NP
NP C แล้วก็ T1
NP
NP ก็คือบริษัทกำลังรอนักลงทุนที่เป็นเจ้าของหุ้น
ตลาดหลักทรัพย์รอนักลงทุนที่เป็นเจ้าของหุ้น
อ่ะโอเค
ทำอะไร รายงานอะไร
รายงานงบการเงิน
อันนี้คือ NP นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ CT1 เป็นอันเข้าใจกันนะครับ
ใช่โอเค
ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาถ้าซิ่งไม่ทันก็ไม่แนะนำ
อืมค่ะ
สำหรับ CMO นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุน ระยะยาวก็จะมองว่ามันน่าสนใจไหม
อ่ะโอเคค่ะ
บริษัทจะเติบโตไหมเพราะว่าเขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับ การ รับจัดนิทรรศการอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
โอเค หมดหรือยังครับ
<laughs> ยังพูด CMO ไม่จบเลย
เอาเลยเอาพูดต่อครับ
เพราะต้องดู15ไหม
เอาเหรอ
ไม่ต้องดูก็ได้มันเชลลิ่ง
ไม่ต้องดูเพราะว่ามันชน selling เดี๋ยวไปดูว่ามันชนตอนไหนก็ได้
โอเค ชนตอนปิดตลาดพอดี บ่าย
ต้นบ่ายเหรอ
ใช่
เอาแล้วพ่อนึกว่าเปิดตลาดชนตอนเที่ยงหรือเปล่า ลองไปดู
มันยึกยักยึกยักแล้วก็มันตรงแบบปิดกระโดดอะประมาณนั้นอะ
โอเคครับ
CMO เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับจ้างจัดงานนิทรรศการ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 64 สตางค์ แนวต้าน 79 สตางค์ เปิด selling ใหม่ไปที่ 92 สตางค์ค่ะ
มันชนตั้งแต่เที่ยงแล้วก็หล่นลงมาอีกแล้วก็ดันขึ้นไป
อ่ะ โอเค
โอเคแล้วก็ดูตรงนี้ก่อนนะโอเค
นี่ time frame week
ฮะเป็นนี้ทำเป็นนี้เหรอ
ใช่
ขออภัยครับกลับไปทำเป็นดีก่อนนะ เปิดที่ 59 ปิดที่ 71 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรอลุ้นกลับ 1 บาทก่อนค่อยว่ากันนะครับ
โอเค
RSI อยู่ที่ 30.61 volume ซื้อเข้า5ล้าน8ขายออก2ล้าน7แล้วก็ ATC 300,000 ก็เป็นหุ้นลุ้น
โอเค
rebound อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องดูว่างบ
ค่ะ
เขาจะส่งงบทันไหม
อืมใช่
ถ้าส่งไม่ทันก็อาจจาก NP จะกลายเป็น SP
SP
โอเค
โอเคค่ะ ตรงนี้ก็หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
มีหุ้นที่ติดสแกน
เดี๋ยว warrant ของพ่อไม่ติดอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ที่พ่อสนใจอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
SB Next ไม่ติดอ่ะ
SB นี่
สบาย Next ไม่ติดอ่ะ
ไม่
warrant 2 ประมาณนี้ไม่ได้ลงใช่ไหมลูกดูแล้วมันไม่สวยใช่ไหม
สอง อืมใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ AAI เพราะว่าเขาติดสแกนเราไปแล้วเมื่อวันที่
วันที่
31
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็มี NC ที่ไม่ได้เอาลงเพราะว่าเขาบวก 92 สตางค์
แล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นักลงทุน ก็ ถ้าซิ่งไม่พอก็ไม่แนะนำช่วงนี้เราจะเปลี่ยนสไตล์นิดนึงเพราะว่าหุ้นมัน
<laughs> ค่ะ
เซ็ตมันยังไม่ rebound เราจะเก็บเฉพาะหุ้นที่แบบถือรอได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
มีผลประกอบการดีถือรอได้มีปันผลก็น่าสนใจละ
โอเคค่ะ
โอเค
แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ AAV 313 ล้านบาท แล้วก็มี
การบิน
True 12 ล้านบาท
อ๋อมีคนเก็บด้วยเหรอ
มีทาคุนิ 9 ล้านบาท แล้วก็ ERW 3 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัว ชื่อว่า Safe SAFE เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ราคา
ครับ
IPO 21 บาทค่ะ
ให้บริการรักษาผู้มีบุตรยาก
อุ๊ย คุ้นๆใช่
ออกข่าวมานานแล้วแต่ยังเพิ่งลงตลาดนะครับ
มีบทแยกนี่คุ้นๆใช่
โอเคครับ
โอเค
โอเคหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะ
หุ้นซิ่งดีไทยเซ็ตยังไม่ rebound ครับยัง sideway อยู่สะสมอยู่
ค่ะ
ก็โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ